สมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย ร่วมกับ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ผนึกกำลังเตรียมจัดการแข่งขันกีฬาหมากล้อม Asian University Go Tournament สองพันสิบสาม และการแข่งขันหมากล้อมอุดมศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบแปด ที่มีการรวมนักหมากล้อมระดับอุดมศึกษาจากทั่วประเทศ และในภูมิภาคเอเชีย เข้าร่วมชิงชัยมากเป็นประวัติการณ์กว่า สามร้อยห้าสิบ คน นำโดยคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์ นายกสมาคมกีฬาหมากล้อมแห่งประเทศไทย และประธานกรรมการบริหารบมจ. ซีพี ออล และผู้ช่วยศาสตราจารย์วุฒิศักดิ์ลาภเจริญทรัพย์
เป็นหน้าที่ของทางสมาคม
อธิการบดีมหาวิทยาลัยรามคำแหง
ในการดำเนินการ คือ
ร่วมงานแถลงข่าว
ในจำนวนสาม
ณโรงแรมโกลเด้นทิวลิป พระรามเก้า
ระดับสากลก็เคยกีฬาประเทศไทยที่สามครั้ง
Asian University Go Tournament สองพันสิบสาม และการแข่งขันหมากล้อมอุดมศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบแปด นับเป็นการแข่งขันกีฬาหมากล้อมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในระดับอุดมศึกษา โดยแบ่งการแข่งขันเป็นสองรายการ รายการแรก การแข่งขันหมากล้อมอุดมศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบแปด มีนักกีฬาหมากล้อมระดับอุดมศึกษาเข้าร่วมการแข่งขันกว่า สองร้อยหกสิบ คน จาก หกสิบห้า สถาบันการศึกษาทั่วประเทศ แบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง ประเภท ได้แก่ ประเภททีม สาม คน และประเภทบุคคลหญิง รายการที่ สอง Asian University Go Tournament สองพันสิบสาม โดยในปีนี้ได้รับความร่วมมือจากสมาคมกีฬาหมากล้อมในภูมิภาคเอเชีย ส่งนักกีฬาหมากล้อมจาก สิบสาม ประเทศ รวมกว่า หกสิบ คน แบ่งการแข่งขันออกเป็น สอง ประเภท ได้แก่ ประเภทบุคคลและประเภททีม โดยจะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการ ณ ห้องประชุมใหญ่ อาคารหอประชุมพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ในวันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้
ครับปีนี้เป็นปีที่ สิบแปด นะฮะที่เราจัดการแข่งขันอุดมศึกษา โดยในไทยเนี่ย ก็ ห้าหกสิบ มหาวิทยาลัย แล้วก็ ตอนนี้เนี่ย เท่ากับมี ทีมระดับ เอเชียรวมประเทศไทย สิบสาม ประเทศ จาก เมื่อเริ่มเมื่อ สิบแปด ปีที่แล้วมากัน สาม ประเทศนะฮะตอนนี้มา สิบสาม ประเทศ แล้วก็นักศึกษา มหาวิทยาลัย ในต่างประเทศเนี่ยฝีมือ ระดับใกล้ๆโปรฮะ เราก็เลยมี เสียงสิงคโปร์มาเลเขาจะส่งมาทั้ง ระดับ อินเตอร์ คือเอเชีย แล้วก็มีส่งทีม ระดับ local มาร่วมกับมหาวิทยาลัยไทย มหาวิทยาลัยไทยก็ มี ทีมที่เก่งที่สุด ตัวแทนประเทศไทย เราคงจะถือว่า เราเป็นเจ้าภาพ ที่ประเทศต่างๆเขา ทึ่ง ในความทุ่มเทจริงใจจริงจังในการจัดงาน แต่ว่าพูดถึงว่า ในระดับประเทศไทยเนี่ย นะ ทำให้มหาวิทยาลัยต่างๆคนที่เล่นหมากล้อมเนี่ยจะมีเพื่อน อีกหลายสิบมหาวิทยาลัย นะถ้าไม่ได้ มาก็แค่จบมหาวิทยาลัยตัวเองแล้วก็จบไปแต่ถ้าใครเข้าแข่งหมากล้อม ในระดับอุดมศึกษา ปีนี้ประมาณหกสิบทีมโดยมีไทยห้าสิบกว่าทีมห้าสิบแปดทีมแล้วก็ทีมของมาเลสิงคโปร์ฟิลิปปินส์บรูไน นะรวมแล้วหกสิบกว่าทีม ถ้ากับเด็กมหาวิทยาลัยจะมีเพื่อนไปอีก ห้าหกสิบ มหาวิทยาลัยอันนี้เราหวังเป็นการสร้างมิตรภาพที่แต่ละคนจบแล้วก็จะเป็นเพื่อนกันจะช่วยกัน ในขณะเดียวกันในเอเชียเนี่ยเราก็ไม่ได้หวังผลการแข่งขันดีเลิศกับประเทศไทยเพราะว่า คนที่เก่งที่สุดเนี่ยนั้นจะมีเกาหลีญี่ปุ่นจีน ไต้หวันเขาจะเก่งมาก ใน สี่ห้า ประเทศที่เป็น super superpower ของหมากล้อมเนี่ย เขา สอนกันตั้งแต่เด็กอายุ ห้าหก ขวบ นะบ้านเรายังไปไม่ถึงเรามีเด็ก ห้าหก ขวบก็ไม่เกิน ยี่สิบ คน นะแต่ของเขาเนี่ยเป็นร้อย นั้นวันนี้การจะฝึกให้เด็กของเราเก่งต้องเก่งตั้งแต่ประถม นะมัธยม แต่อุดมศึกษามีข้อดีเนี่ย ก็คือนักศึกษาที่เล่นเป็นแล้วเนี่ยก็จะกลับไปสอนน้องๆที่อยู่มัธยมกับประถมมีประโยชน์ในการเผยเผยแพร่หมากล้อม แต่ถ้าฝีมือจะทำให้เราเก่งมากๆเราต้องทำให้เด็กประถมเล่นมากๆครับอันนี้ยังจะต้อง ผลักดันกันอีกต่อไป